บทที่หกาขา很美生词สับหม่เสาอรุณสวัสดสวัสดีตอนเช้าเช้าโร<า>งเรียน,นหอสมุดกวนหอ ลงค่ <看 S 1> ดูอ่านน่ะล่ะร้านอาหาร <饭 S 1> ข้าวข้าวสวย <吃 S 1> กินทาน吃ิ้า กินข้าวทางข้าว <教室 S 1> ห้องเรียน <是 S 1> ห้อง上课้เเข้าเรียนเข้าสอนห <很 S 1> มากอย่างมากเป็นอย่างมาก谢谢เส ขอบคุณขอบใจไทไทพรารยาไหมสวยเก้าสูงไอรักจนมงิชื่อเฉพาะจางจื้อเว่วนตัวบท 陈小平，阿见李玲。李老师，您早。你早。你去哪儿？我去学校的图书馆。我去看书。您呢？我去饭馆。我去吃饭。王东升去哪儿了？他去教室了。他去上课。 志伟，你好吗？我很好，谢谢。你呢？我也很好。你太太好吗？她也很好，谢谢。她美吗？她很美。她高吗？她不很高。你爱她吗？ 我很爱他。